ที่3แต้มนอกบ้านวันนี้ปิดเล็ก
ก็ดีใจครับก็ตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็3แต้ม ก่อนปิดเลกก็ แน่นอนครับเราคิดอยู่แล้วว่าการมาเยือนที่มหาสารคามเป็นเกมที่ยากเพราะว่าล่าสุดเขาก็เสมอกับเมืองทองมาต้อง ถึงทดเจ็บก็โอเคครับก็เป็นไปตามเป้าหมายที่เราวางไว้ก็3แต้มในปิดเลกครับ
ครับ พี่พูดถึงน้องๆในเกมนี้ครับ
ก็เป็นเกมที่ดีครับ เพียงแต่ว่าเราไม่ได้3แต้ม แต่ก็โอเคแล้ว มันมีเกมการสัปดาห์ทำให้สมาธิเราหายไปนะครับแต่ก็ ไม่เป็นไรก็ถือว่าเรา มาถูกทางนะเพียงแต่ว่าเราจะต้อง เลข2อาจจะต้องหนักขึ้นนะครับ ก็ขอบคุณน้องๆที่กลับมาได้แต่ก็ยัง สมาธิก็ยังหายไปอีกครับผม
ครับขอบคุณครับ